สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับช่องเฮียพีและตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านขนมไหว้พระจันทร์สูตรโบราณเจ้าเก่าบางลำพูนะครับ นี่น่ากินมากเลยนะ ร้านนี้นะครับเป็นร้านลับนะ
พอแล้วใช่ไหม
ขนมไหว้พระจันทร์มีกี่ไส้ครับ
มีสี่ไส้ค่ะ
มีไส้อะไรบ้างครับป้า
ไส้โง่ยิงทุเรียน เม็ดบัว งาดำค่ะ
240
โง่ยิง ค่ะ
อยากบอกว่ากลิ่นขนมไหว้พระจันทร์นี่หอมมากเลยครับเพื่อนๆน่ากินมากเลยนะ
ไหนดู
อันนี้จะเป็นไส้โง่ยิงมีไข่นะเพื่อนๆเนี่ยไส้ก็จะเป็นธัญพืช7ชนิด ไส้เยอะมากเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราให้ดูไส้ทุเรียน อันนี้จะเป็นไส้ทุเรียนผ่าออกมา นี่ทุเรียนไข่ แป้งบางมากเนี่ยเพื่อนๆ แป้งบาง ไส้แน่นเลย ไส้แน่นจุกๆเลย ใส่ไข่
ตอนนี้เราก็ได้ขนมไหว้พระจันทร์มาแล้วนะครับ น่ากินมากเลยนะ มีไส้โง่ยิงนะครับ แล้วก็ไส้ทุเรียน ไส้โง่ยิงนะครับ นี่ครับ แป้งบางนะครับ เครื่องเน้นๆเลยนะ เพียบเลย ส่วนไส้ทุเรียนนะครับ อันนี้จะมีไข่ด้วยนะ นี่แป้งบางๆนะครับ ไส้ทุเรียนนี่โอ้โหไส้เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมไส้ทุเรียนกันนะครับ กลิ่นหอมๆน่ากินมากเลยนะ แป้งบางนะครับ รสชาติหวานกำลังดีนะ ไม่มากเกินไปนะครับ เรียกได้ว่าอร่อยมากเลยนะ ไส้โง่ยิงนะครับ จะมีความพิเศษนะ จะมีกลิ่นหอมของส้มด้วยนะครับ น่ากินมากเลยนะ เคี้ยวเพลินเลยอ่ะ เพื่อนๆต้องมาลองนะครับ ร้านลับนะ ร้านขนมไหว้พระจันทร์นี้นะครับ จะอยู่ที่บางลำพู3เสนซอย2นะครับ เบอร์ติดต่อ 022811054 นะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทางเพจขนมไหว้พระจันทร์สูตรโบราณเจ้าเก่าบางลำพูนะครับ ดูว่าเขาจะเปิดให้สั่งจองเมื่อไหร่ เพื่อนๆก็สามารถสั่งจองได้นะครับ ที่ร้านนี้นะครับกำลังผลิตแบบครอบครัวนะ เขาอาจจะผลิตได้ไม่มาก เพื่อนๆที่สนใจก็ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆสั่งจองนะ คุณลุงมาซื้อประจำเลยเหรอครับ
ครับประจำครับ อืม